โอ้เก่งมากเลยเนี่ยโอ้โหสุดๆไปเลยโอ้โหลูกใครเนี่ยโอ้โห
เนี่ยมันเก่งเนี่ย
อืมดิ้นอย่าเลยเว้ย
อะไรตัวอะไรตัวอะไรตัว
เหนื่อย
ไม่ลอยตัวลอยตัว
หมุนหมุน
เปล่า
โอ้ยเดี๋ยวมันตีนะ
ก่อนใช้มือไม่เป็น
เปล่าก่อนใส่เอว
เป้าครับ
ดูมันดูมัน
โชว์ให้พ่อมันโชว์ เป้า
พอละพอละ
พอแล้วเกดนานแล้ว
เก็บไว้แล้ว
อืม
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พรุ่งนี้ถ่ายใหม่ก่อน
ตัวเหี่ยว
เดี๋ยวตัวเหี่ยว
เดี๋ยวตัวไอ้น้องเอาอุ้มขึ้นมาพรุ่งนี้ถ่ายใหม่
เปามา มาเร็ว
เอาครั้งสุดท้ายตีขาโชว์
ตีขาโชว์ก่อนเร็ว
ตีขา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 เร็ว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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะเอาขึ้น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 แล้วเร็วเร็วเร็วโหเก่งมากเลยเนี่ยโอ้โห
ครั้งสุดท้ายแล้วสี่รอบแล้ว
ว่าทีมใหญ่เลย
โอ้โหเก่ง
ว่าทีมใหญ่เลย
มันติดออก
มากเลยเนี่ยเก่งมากเลยเก่งมากเลยโอ้โห
ทีมใหญ่เลย ว่าทีมใหญ่เลย พอละพอละขึ้นมาลงขึ้นมา
นี่นี่ ขึ้นละหนึ่งสวยเลยเปา
ไม่เก่งเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
สวยเลย
ไอ้เกดแล้วผ้าอ้อมห่อ
สวย
ขึ้นแล
ตัวเลย
เลย
้ว
สวยเลย
มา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 
เดี๋ยวมึง ปลดล็อกคอมันนะ
โห ตัวยังเป็น ครีมอยู่เลยนะไอหมา
เนี่ยเนี่ยตัวเป็นครีม
อุ้ย ไอ้ดูเลย
โอ้โห
โอ้โห ดูดู
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหสบายเนี่ยท่าเนี่ยดูดิ
สบาย
โอ้ชิว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ดูดิ
ตอน
ก่อนเดี๋ยว
ดูมันดิ
นี้ชิว
ก่อน
โอ้ทำไมกูสบาย
เออดูดิ
ไม่ไม่แป๊บนึงเดี๋ยวกูเช็ดไข่
สบายมากเลยดูท่า ดูหน้าดิ
ท้องท้องเป็นครีม
ระวังน้องหนูนะ
ก่อนดูท่าดูหน้าถ่ายหน้า
ถ้ามันลอยอย่างนี้เป็นมันคงลอย
อะไรอะลูกขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้วลูกมา
สบายมากเลยดูดิ
โอ้โห
มาทะเช็ดครีมตรงนี้ออกก่อนแป๊บนึง
โอ้โห
ดูดูนะเธอ
สบายเปล่า เออ
เอ อ
สบายไหม
พ่อยืนลุ้นจะไม่จะลุ้นยังไงไอไอไอแม่ไอชอบสนุกกัน
ขอยัง ขอยัง ขอยัง
ขึ้นมาขึ้นมา
จริงๆ
หนึ่งสองสาม